กล่าวกันว่านะครับความแข็งแกร่งของปู่เนเทโร่เนี่ยนะครับสามารถล้มนะครับตัวของผู้เฒ่าเต่าได้อย่างง่ายดายเฮ้ยผู้เฒ่าเต่าเนี่ยเป็นถึงระดับอาจารย์ของโกคูเลยนะจะมาล้มง่ายดงง่ายดายอะไรกัน กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็ได้มีประเด็นระหว่างตัวของมุเทนโรชินั่นเองนะครับหรือผู้เฒ่าเต่าเนี่ยปะทะกับปู่เนเทโร่นะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยก็มาจากเรื่องดราก้อนบอลแล้วก็เรื่อง Hunter x Hunter นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งก็เป็น2เรื่องเนี่ยที่ทุกคนนะติดตามมาตลอดนั่นเองนะครับและน้องคนที่เขาขอมาเนี่ยนะครับเขาก็ขอมาถูกช่วงถูกเวลาซะด้วยนั่นเองนะครับซึ่งพี่เนี่ยก็เหลือบไปเห็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจพอดีนะครับซึ่งก็เป็นคู่2คนนี้นะครับน้องเขาเนี่ยก็ขอมาว่านะครับ
พี่ครับพี่ ผมขอผู้เฒ่าเต่าเนี่ย versus กับเนเทโร่ทีนะ อยากรู้จริงๆเลยว่าสองเฒ่าเนี่ยใครมันจะแน่กว่ากันนะพี่
โอเคนะครับในเมื่อขอมาแล้วเนี่ยทางเราก็ต้องจัดให้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าประเด็นนี้เนี่ยพี่สนใจด้วยนั่นเองนะฮะซึ่ง2คนนี้เนี่ยนะครับก็เป็นผู้ที่สุดยอดนะครับเป็นมนุษย์ที่สุดยอดอย่างมากนั่นเองนะฮะทั้ง2เรื่องของเรื่องตัวเองด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเรานะครับก็จะมาทำการวัดสเกลพลังของทั้ง2คนนี้นะครับว่าใครเนี่ยจะแข็งแกร่งกว่ากันนั่นเองนะฮะและสเกลที่ใช้ในการวัดนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมีทางด้าน power strength speed durability นะครับ ability IQ experience และก็ hack นั่นเองนะครับทุกคนอันดับแรกนะครับก็มาเริ่มกันที่ด้าน power กันเลยดีกว่านะครับพลังเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมก็ขอมอบกับตัวของมูเทนโรชิเลยแล้วกันนะครับหรือผู้เฒ่าเต่านั่นเองนะฮะเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันในภาคแรกเริ่มเดิมทีนะครับของดราก้อนบอลเนี่ยนะครับตอนนั้นนะครับตัวโกคูเนี่ยที่ยังเป็นเด็กอยู่นะครับก็ได้ลงนะครับศึกชิงเจ้ายุทธภพนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนครับในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยตัวของโกคูนะได้กลายเป็นลิงยักษ์นั่นเองนะฮะซึ่งก็แน่นอนตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้มองดวงจันทร์ไปนะฮะซึ่งทุกคนเนี่ยก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าดวงจันทร์เนี่ยนะครับเป็นปัจจัยสำคัญในการกลายร่างเป็นลิงยักษ์ในช่วงสมัยภาคดราก้อนบอลนะครับช่วงนั้นเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าเนี่ยเป็นฟีดการโชว์พลังของผู้เฒ่าเต่าเนี่ยครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ใช้พลังคลื่นเต่านะครับเพื่อทำลายดวงจันทร์ไปนะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าพลังคลื่นเต่าเนี่ยทำลายดวงจันทร์ได้เลยนะครับในภาคดราก้อนบอลนะครับต้องย้ำเลยนะครับว่าแค่ภาคที่โกคูเนี่ยยังเด็กอยู่นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวของผู้เฒ่าเต่าเนี่ยได้ใช้พลังคลื่นเต่าเนี่ยนะครับทำลายดวงจันทร์ให้หายไปเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้เนี่ยก็เป็นพลังนะครับในภาคดราก้อนบอลของเขานั่นเองต่อมานะครับก็จะเป็นในภาคดราก้อนบอลซูเปอร์เนี่ยผม skip time มาเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นภาคที่ผู้เฒ่าเต่าเนี่ยนะครับทรงพลังที่สุดแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผู้เฒ่าเต่าเนี่ยก็ได้เข้าปะทะกับตัวของฟรอสนั่นเองนะครับถ้าทุกคนนึกหน้าไม่ออกนะครับให้นึกถึงหน้าตัวของฟิเซอร์ไปนะครับซึ่งไอตัวฟรอสเนี่ยมันก็คล้ายๆกันกับตัวของฟิเซอร์เลยนะฮะต้องย้ำนะตรงนี้ว่าคล้ายกัน มากๆเลยนะครับและซึ่งพลังของฟรอสเนี่ยครับสามารถทำลายทั้งดวงดาวนะครับแม้กระทั่งกาแล็กซี่เนี่ยก็ยังทำลายได้นะครับถ้าเขาจะทำนะซึ่งก็แน่นอนนะครับการมาปะทะกันครั้งนี้ก็มีจักรวาลของตัวเองเนี่ยเป็นเดิมพันนะเพราะงั้นนะครับเราถึงได้เห็น feat ของผู้เฒ่าเต่าเนี่ยมากขึ้นนะครับและเขาเนี่ยก็ทรงพลังเป็นอย่างมากนะครับที่สามารถเข้าปะทะกับฟอสเนี่ยที่มีพลังทำลายล้างสูงขนาดนั้นได้นะฮะตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็น feat ยืนยันของตัวผู้เฒ่าเต่าอีกด้วยนะฮะซึ่งนะครับจะแตกต่างจากตัวของเนเทโร่เนี่ยเป็นอย่างมากนะครับด้านพลังทำลายเนี่ยนะครับในช่วงที่ปู่เนเทโร่เนี่ยนะครับเข้าปะทะกับเมลเอ็มนะครับหรือราชามดนั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าเขาเนี่ยนะครับก็ใช้พลังสูงสุดของเขานะครับที่ชาร์จกักเก็บมาเนี่ยปล่อยใส่ตัวของราชาแห่งมดแล้วนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าอาณาเขตในการทำลายล้างเนี่ยนะครับก็เหมือนประมาณเมืองทั้งเมืองนั่นเองนะครับซึ่งมันนะครับก็ยังน้อยกว่าตัวของผู้เฒ่าเต่าเนี่ยในภาคดราก้อนบอลแรกเริ่มอยู่ดีนะฮะผู้เฒ่าเต่าในภาคนั้นนะครับทำลายดวงจันทร์ได้เลยนะฮะซึ่งไอ้เจ้าดวงจันทร์นี้นะครับก็มีขนาดเล็กกว่าโลกนะครับคือมีเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยนะครับที่ 3,476 กิโลเมตรนะครับโลกของเราเนี่ยนะครับใหญ่กว่าดวงจันทร์เนี่ยประมาณ4เท่านะครับดวงจันทร์เนี่ยมีความหนาแน่นเฉลี่ยแล้วนะครับก็ 3.34 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็แสดงว่าเฮ้ย1ส่วน4เท่าเนี่ยก็ใช่ย่อยนะครับซึ่งตัวของมุเทนโรชิหรือผู้เฒ่าเต่าเนี่ยทำลายได้นะครับแต่กลับกันนะครับตัวของเนเทโร่เนี่ยทำลายได้แค่เมืองเมืองหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคือพลังสูงสุดของเขานะครับเพราะงั้นนะครับด้านพลังตรงนี้เนี่ยผมถึงมอบกับตัวของผู้เฒ่าเต่านั่นเองนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้าน strength นะครับหรือความแข็งแกร่งทางกายภาพผมก็ขอมอบกับตัวของผู้เฒ่าเต่าเลยละกันนะฮะเพราะในภาคซูเปอร์เนี่ยนะครับตัวของผู้เฒ่าเต่าเนี่ยได้เข้าปะทะกับตัวระดับโลกมาเยอะแล้วนะครับระดับกาแล็กซี่ก็มีนะตรงนั้นนะครับผมถึงต้องมอบกับตัวของผู้เฒ่าเต่านะครับด้านความแข็งแกร่งทางกายภาพนะฮะต่อมานะครับก็เป็นทางด้าน speed เนี่ยตรงนี้ผมก็ต้องมอบกับตัวของผู้เฒ่าเต่าเลยละกันนะครับเพราะอะไรทำไมถึงมอบกับตัวผู้เฒ่าเต่านะครับทำไมถึงไม่มอบกับตัวของปู่เนเทโร่เพราะว่านะครับตัวของผู้เฒ่าเต่าเนี่ยนะครับได้เข้าปะทะกับฟอสครับอย่างที่บอกครับไอตัวฟอสตัวนี้นะครับมันคล้ายๆกับฟิเซอร์ครับและความแข็งแกร่งเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับแต่ก็แตกต่างกันอยู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ามนุษย์โลกเนี่ยสามารถรับมือกับไอตัวฟอสได้เนี่ยก็ถือว่าตึงมือพอสมควรนั่นเองนะฮะและตัวของผู้เฒ่าเต่าเนี่ยนะครับสามารถ react ความเร็วของไอตัวฟอสได้นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยแน่นอนว่าความเร็วเนี่ยต้องระดับแสงขึ้นแล้วนะฮะแต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าผู้เฒ่าเต่าเนี่ยถึงแสงหรือไม่ถึงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมแค่บอกว่าเร็วกว่าตัวของเนเทโร่นะครับเพราะว่าดูจาก feat การต่อสู้แล้วนะครับทุกคนและอีกอย่างนะครับฟอสเนี่ยก็มีความเร็วระดับแสงจริงๆนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ต้องให้เลยแล้วกันนะครับหลักๆนะครับ feat เนี่ยก็มาจากฟอสเนี่ยนะครับช่วยด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเป็น feat ที่ต่อสู้กับตัวของฟอสนะซึ่งแน่นอนว่าตัวเนี้ยมันเร็วอยู่แล้วนะฮะแล้วเฮียผู้เฒ่าเต่าเนี่ยนะครับก็ดันนะครับ react ทันตรงนี้เนี่ยไม่ให้ก็คงไม่ได้แล้วละครับซึ่งตัวของเนเทโร่เนี่ยแค่ต่อสู้กับราชามดเนี่ยโดดเด้งไปเด้งมายังไม่ทันเลยนะฮะแต่ก็ นั่นแหละครับผมคู่ต่อสู้เนี่ยมันต่างระดับกันเกินไปนั่นเองนะต่อมานะครับทางด้าน durability เนี่ยนะครับก็คงไม่ต้องถามถึงนะครับว่าให้ใครนะครับแน่นอนว่าเป็นตัวของมูเทนโรชินะครับหรือผู้เฒ่าเต่าอย่างแน่นอนนะฮะเพราะอะไรนะครับอย่างที่บอกครับต่อสู้กับตัวที่ทำลายกาแล็กซี่ได้เนี่ยโลกได้เนี่ยก็ต้องให้แล้วละครับทุกคนนะฮะซึ่ง feat เนี่ยชัดเจนมากกว่าตัวของเนเทโร่ด้วยซ้ำไปนะฮะต่อมานะครับทางด้าน ability เนี่ยนะครับผมก็ต้องขอมอบกับทั้งคู่เลยละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เฒ่าเต่านะครับหรือปู่เนเทโร่เนี่ยนะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยผมก็มองว่า ability เนี่ยนะครับให้เท่ากันเลยแล้วกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นความสามารถด้านเนนนะครับหรือความสามารถเนี่ยด้านการควบคุมพลังคีนะครับหรือไม่ก็ใช้พลังคลื่นเต่าเนี่ยหรือคลื่นสะกดมารได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคลื่นสะกดมารเนี่ยโกงมากนะครับพลังเบจิต้าเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าไม่สามารถหนีออกมาจากขวดได้เลยนะฮะแม้จะเป็นซูเปอร์ไซย่าบลูของเบจิต้านะครับก็ไม่สามารถออกมาจากขวดได้นะฮะย้ำก่อนเลยนะครับพลังมหาศาลแค่ไหนนะครับโดนผนึกในขวดก็ออกมาไม่ได้เช่นกันนะครับถ้าผู้เฒ่าเต่าไม่ช่วยไว้นะครับซึ่งนะครับมันก็เป็นลูกหลงนะครับระหว่างตัวของผู้เฒ่าเต่าเนี่ยเขาเนี่ยตั้งใจที่จะผนึกตัวฟอนนะครับแต่ว่าตัวเบจิต้าเนี่ยนะครับก็จะเข้ามาช่วยนะครับดันโดนลูกหลงเข้าไปนั่นเองนะฮะนี่ก็ยังไม่ได้รวมนะครับวิชาหมัดเมาเอ่ยนะครับภาพลวงตาเอ่ยนะครับตรงนี้เนี่ยคือผู้เฒ่าเต่าเนี่ยทำได้เยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นวิชาที่โกคูใช้นะครับนะฮะผู้เฒ่าเต่าเนี่ยก็ทำได้เช่นกันนะครับแต่ก็ไม่ใช่วิชาใหญ่ๆที่โกคูใช้นะครับก็ต้องบอกกันว่าเป็นวิชายิบย่อยนะครับที่ตัวของผู้เฒ่าเต่าเนี่ยสามารถทำได้นะฮะส่วนปู่เนเทโร่เนี่ยนะครับเขาก็มีพลังที่ยิ่งใหญ่นะครับพลังของเจ้าแม่กวนอิมนะครับพระโพธิสัตว์เนี่ยนะครับซึ่งเขาก็สามารถอัญเชิญออกเป็นรูปปั้นอย่างที่เราเห็นนั่นเองนะครับเพื่อใช้ต่อสู้เนี่ยหรือป้องกันตัวเองได้หมดเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็รวมไปทั้งการใช้พลังอวกาศด้วยนั่นเองนะครับอารมณ์ตรงนี้นะครับก็จะเหมือนคล้ายๆพลังกับตัวของฮัชิรามะในเรื่องของนารูโตะนั่นแหละครับคือใช้ฝ่ามือนับร้อยเนี่ยนะครับลุมนะครับกระแทกนั่นเองนะครับเรียกง่ายๆก็คือนะครับหลายมือหลายแขนเนี่ยนะครับลุมตุยนั่นเองนะฮะอารมณ์คล้ายๆกันเดะเลยนะครับแต่เพียงแค่ของปู่เนเทโร่เนี่ยเขาเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับหรือเทพโพธิสัตว์นั่นเองนะฮะต่อมานะครับเรามาดูทางด้านตัวของ IQ กันเลยดีกว่านะครับ IQ ตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องมอบกับตัวของเนเทโร่เลยนะครับเพราะทำไมถึงมอบกับตัวของเนเทโร่นะครับเนเทโร่เนี่ยนะครับก่อนที่เขาเนี่ยจะสำเร็จวิชาของเขาเนี่ยเขานะครับจะมีสตินะครับอารมณ์คล้ายๆกับเหมือนตรัสรู้นะครับของพระพุทธเจ้านะครับซึ่งตรงนั้นนะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้นั่นเองนะฮะตอนนั้นนะครับเขาเนี่ยก็สามารถรับรู้นะครับถึงพลังงานธรรมชาติถึงสิ่งต่างๆได้นะครับอย่างแบบไร้ขีดจำกัดเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่ต่างจากตัวของมูเทนโรชิเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารู้รอบคอบขนาดนี้เนี่ยผมถึงมอบกับตัวของปู่เนเทโร่นะฮะต่อมานะครับทางด้าน experience เนี่ยตรงนี้ผมก็ต้องมอบให้กับตัวของผู้เฒ่าเต่าเลยละกันนะครับผู้เฒ่าเต่าเนี่ยแกมีอายุมากกว่าปู่เนเทโร่อีกเว้ยตรงนี้นะครับถ้าไม่ให้เนี่ยก็คงไม่ได้แล้วละครับซึ่งประสบการณ์เนี่ยมันก็ต่างกันซะจริงๆนะครับปู่เนเทโร่เนี่ยแกมีอายุมากกว่า110กว่าปีแค่นั้นเองนะครับซึ่งตัวของผู้เฒ่าเต่าเนี่ยก็ 300 เกือบ 400 แล้วนะครับทุกคนเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างแตกต่างกันเสียเหลือเกินนะฮะต่อมานะครับก็เป็นสเกลพลังลำดับสุดท้ายนะครับก็คือแฮกนั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ขอมอบกับตัวของผู้เฒ่าเต่าเลยละกันนะครับเพราะอะไรถึงมอบให้นะครับอย่างแรกเลยนะครับตัวพลังของผู้เฒ่าเต่าเนี่ยนะครับมีมหาศาลมากกว่าปู่เนเทโร่เนี่ยหลายเท่าเลยก็ว่าได้นะครับอย่างที่2นะครับ ability ของผู้เฒ่าเต่าเนี่ยนะครับเป็น ability เนี่ยที่สามารถปราบตัวที่มีพลังสูงๆได้นะครับยังไงหรอกนะครับขนาดเบจิต้าเนี่ยนะครับพลังซุปเปอร์ไซยาบูนะครับยังไม่สามารถหนี ability นะครับคลื่นสยบมารได้เลยนะฮะเรียกได้ว่าเนี่ยนะครับโดนสะกดลงขวดทีเดียวเนี่ยรู้เรื่องเลยนะครับตัวเก่งๆเนี่ยโดนเนี่ยคือตายหมดเลยนะครับตายคาขวดนะครับอยู่ในขวดแบบนิรันดร์เลยด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้แหละนะครับที่เป็น ability ความโกงของเขานะครับซึ่งผมมองว่าโคตรจะโกงเลยทีเดียวนะครับขนาดตัวเก่งๆโดนเนี่ยยังไม่รอดเลยนะฮะส่วน ability อื่นๆนะครับก็อยู่ในระดับกลางๆนั่นเองนะฮะเอาล่ะนะครับต่อมาเนี่ยเราก็จะมาสรุปกันแล้วนะครับว่าใครเนี่ยนะครับคือผู้ที่แข็งแกร่งมากกว่ากันนะฮะคนที่ชนะนะครับด้านสเกลพลังทั้งหมดเนี่ยก็คือตัวของผู้เฒ่าเต่านั่นเองนะครับที่เป็นผู้ชนะนะครับทุกคนเพราะอะไรล่ะครับอย่างที่บอกไปนะครับพลังแตกต่างกันเหลือเกินนะครับ skill ความโกงเนี่ยก็แตกต่างกันเหลือเกินนะครับทุกคนเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยนะครับถึงเป็นผู้เฒ่าเต่านั่นเองนะฮะหากน้องๆคนใดนะครับมีการวิเคราะห์เป็นของตัวเองเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับและก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าช่อง Anime Battle ของเราเนี่ยนะครับไม่ได้นำ skill หรือ Ability เนี่ยนะครับจากเว็บ vs Battle เนี่ยนะครับหรือว่า tier ของ vs Battle เนี่ยมาพูดคุยกันนะครับซึ่งพี่เนี่ยก็วิเคราะห์จาก feed โดยตรงเลยนะครับจากอนิเมะและมังงะโดยตรงเพียงเท่านั้นนะครับเรานะครับไม่ได้อิง skill หรือว่าอิงอะไรจากเว็บเลยทั้งสิ้นนะฮะและในท้ายคลิปนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle ด้วยกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซีและต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะครับบ๊ายบาย